กลับมาสู่ตอนที่ สอง นะครับ กับชุดวิดีโอสอนการเขียนแบบ สอง มิติด้วยโปรแกรม LayOut สองพันยี่สิบ นะครับ ในตอนนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้คำว่าหน้ากระดาษนะครับ หน้ากระดาษและ Scale นะครับ Scale ซึ่งใครที่เขียนแบบ สอง มิตินะครับ จะต้องเรียนรู้สิ่งเหล่านี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ หน้ากระดาษคืออะไรนะครับ ในโปรแกรม LayOut ครับ เราจะเห็นตรงนี้ขึ้นมาเห็นไหมบริเวณนี้ครับ บริเวณนี้ ตรงนี้นะครับเรียกว่าหน้ากระดาษนะครับ ซึ่งในตอนแรกเนี่ยเราเลือกกระดาษที่มีขนาด เอ สาม นะครับ จะได้ไหมในตอนแรกนะครับเราเลือกนะครับในส่วนที่เป็น เอ สาม นะครับ เอ สาม นั่นเองเนี่ยนี่คือกระดาษนะครับ เอ สาม นะครับ ซึ่งคำถามคือแล้ว เอ สาม คืออะไรนะครับ เอาละครับ กระดาษ เอ สาม นะครับ ก็คือกระดาษที่มีขนาดตามมาตรฐานแล้วกัน เอ สาม แล้วกันนะครับ ซึ่งขนาดเท่าไหร่นะ กว้างยาวเท่าไหร่ เราไปหาคำตอบกันดีกว่านะว่ามันมีขนาดเท่าไหร่นะครับ วิธีการหาคำตอบก็ง่ายมากนะครับ ไปที่คำสั่งนะ ไฟล์ นะครับ document setup อ่า ตรงนี้นะครับ document setup จำให้ดีนะ คือสำหรับเริ่มแรกเลยเวลาเข้ามาปุ๊บเนี่ย ให้มองหา document setup document คือเอกสาร setup ก็คือการ setup นะ คือการปรับแต่งนะครับ คือการกำหนดอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่ะ กด document setup ปั๊บปุ๊บเข้าไป โอเค อย่าเพิ่งตกใจอะไรมาก เดี๋ยวค่อยสอนละเอียดอีกทีนะครับ แต่เบื้องต้นแล้วเนี่ยอยากให้คุณเข้าตรงนี้ก่อนนะ มาที่คำสั่งนะครับที่เรียกว่า paper paper นะครับ document setup แล้วมาที่ paper นะครับ ไอ้ paper คือหน้ากระดาษนี่แหละนะครับ จะสังเกตเห็นนะครับว่าตอนนี้คือ เอ สาม เห็นไหมครับ จะมีขนาดนะครับ width ก็คือความกว้าง สี่ร้อยยี่สิบ height สองร้อยเก้าสิบเจ็ด มิลลิเมตร และตรงนี้แหละครับคือกระดาษนะครับที่มีขนาดตรงนี้พอดี ดังนั้นเองนะครับหน้ากระดาษที่เราเลือกคือ เอ สาม ซึ่งมีขนาด สี่ร้อยยี่สิบ มิล คูณ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด มิลลิเมตรครับ ซึ่งเราสามารถกำหนดนะครับให้มันวางแบบ landscape คำว่า landscape ก็คือว่าวางแบบแนวนอนแบบนี้ครับนะ หรือวางแบบ portrait นะครับ ก็คือแนวตั้งก็ได้นะครับ เอาละก็แล้วแต่เราจะเลือกนะ แต่ผมเลือก landscape แล้วกันนะครับ จริงๆแล้วเราสามารถจะเลือกหน้ากระดาษได้อีกเยอะเลยนะครับนะ แต่เราขอเอาไว้ที่ เอ สาม ก่อน ตอนนี้ทุกคนพอเข้าใจนะว่าหน้ากระดาษเรามีขนาด สี่ร้อยยี่สิบ คูณ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด และนี่แหละครับคือหน้ากระดาษ เอ สาม ครับ โอเค ต่อไปตอนต่อไปนะครับ หลายคนคงจะนึกภาพนะครับว่าเฮ้ยกระดาษของเราเนี่ยมีขนาดประมาณ ศูนย์จุดสี่ เมตร คูณ ศูนย์จุดสาม เมตรนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่สามารถที่จะนะเอาไปใช้ในการเขียนแบบนะครับของอาคารขนาดใหญ่ได้ เอาง่ายๆพูดถึงรถยนต์แล้วกัน ถ้าเราจะเขียนแบบรถยนต์ถูกไหมรถยนต์ยาวเท่าไหร่ หลายเมตรถูกไหมครับ แต่กระดาษของเราเนี่ยมันมีนะครับความยาวสูงสุดแค่ สี่สิบ เซนเองอะซึ่งโอ้โหบอกเลยว่ามันคงไม่ได้ถูกไหมครับ ดังนั้นมันจึงเป็นที่มาของคำว่า Scale หรือการย่อขนาดลงครับ Scale นะ ซึ่งตรงนี้เองนะหลักการง่ายๆก็คือการย่อขนาดลงมานะครับ รถยนต์อยู่ในกระดาษไม่ได้ใช่ไหม เราต้องย่อลงมานะครับ การที่เราจะดูนะครับว่า Scale เนี่ยมีขนาดเท่าไหร่และปรับยังไงนะครับ ไปที่คำสั่งนะ Edit แล้วก็มาที่คำสั่ง Preference จากนั้นนะครับจะมีคำสั่งเรียกว่า Scale บริเวณนี้ Scale นะครับ Scale จำไม่ดีไม่ยากนะครับ ดูช้านะ Scale ก็จะเห็นนะครับว่าเราสามารถกำหนด Scale ได้นะครับ ความหมายคืออะไรครับ ถ้าผมต้องการให้ paper หนึ่งมิลลิเมตร จะได้ไหมว่ากระดาษของเราอ่ะเมื่อกี้มันคือ สี่ร้อยยี่สิบ มิลใช่ไหมคูณกับ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ใช่ไหมครับมิลนั้นความหมายคือถ้า paper วัดได้หนึ่งมิลลิเมตร ในโมเดลวัดได้เท่าไหร่ครับ เอาเป็นมิลลิเมตรกันนะ เอาเป็น หนึ่งร้อย ครับ ดังนั้นเองความหมายคืออะไร ถ้าในกระดาษวัดได้หนึ่งมิลลิเมตร ชิ้นงานจริงมีขนาด หนึ่งร้อยมิลลิเมตรครับ ด้วยวิธีนี้นะครับเราสามารถย่อชิ้นงานได้ถูกไหมครับ นี่คือหลักการง่ายๆเนาะหนึ่งมิลลิเมตรในกระดาษเท่ากับ หนึ่งร้อยมิลลิเมตรในความจริงใช่ไหมและนี่แหละครับคือสเกลนะครับ และเราสามารถอัดสเกลได้เลยครับ และเอาไปใช้ในการทำงานได้ และนี่คือ basic ก่อนนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยเขียนแบบครับ เข้าใจก่อนนะว่าเวลาเลือกกระดาษมา มันจะมีขนาดไซส์มาตรฐาน เอ สาม ตอนนี้เลือก เอ สาม นะครับ และมีขนาดไปที่คำสั่งครับ File Document Setup นะครับ จากนั้นไปที่ Paper และดูขนาดครับ ถ้าขนาดตรงกับมาตรฐาน โอเคจบครับ อันนี้มืออาชีพแล้วนะ แต่ถ้าไม่ตรงครับ เช็คให้ดีนะครับ จากนั้น เนื่องจากกระดาษมันเล็กถูกไหมสี่ร้อยยี่สิบ มิล มันคงไม่สามารถเขียนรถยนต์ที่ขนาดเป็นเมตรได้ถูกไหม ดังนั้นเองต้องเรียนรู้สเกล ซึ่งสเกลนะครับ เดี๋ยวเราจะเรียนรู้ลึกซึ้งต่อไปนะในตอนต่อไปครับผม